คุณเรืองอะไรก็ไม่รู้ไปร้องปปช.นะครับ ในฐานะ ไปร้องคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์ใช้งบประมาณ 5,000 กว่าล้าน นะ ใช้งบประมาณโดยชอบธรรมหรือไม่ ไปร้องปปช.นะครับในจุดตรงนี้ในเรื่องของ เงิน 5,000 ล้านบาท ในการทำซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ นี่หมาตัวที่สอง และยังมีหมาตัวที่สามตัวที่สี่ที่คนในป่าปล่อยออกมา ถ้าถามว่าวันนี้ <coughs> นายใหญ่แต่งตั้ง นะครับ คนที่ไม่ได้มาจากมติพรรค ผมยึดเอาประชารัฐเป็นหลักก่อนนะ คุณคิดว่าความมีเขี้ยวเล็บของลุงป้อม นะ จะทำในเรื่องของ การเอาคืน นะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่กับนายใหญ่เนี่ย คุณว่าสามารถเป็นไปได้ไหม การเล่นคุณสมบัตินะ การเล่นจริยธรรมนะ ไม่ว่าในตำแหน่งนายกหรือรัฐมนตรีสมัยนี้ง่ายที่สุดแล้ว แค่ผิดจริยธรรมนิดเดียวก็ตกเก้าอี้นายกแล้ว ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยทำไมล่ะไม่มีครม.กันสักที เพราะมันติดเงื่อนตรงนี้แหละ ว่าตกลงจะยอมประชารัฐไหม คุณชัยวุฒิก็ออกมาแล้ว แสดงความชัดเจนในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชารัฐเรียบร้อยแล้วว่าวันนี้เราออกแถลงการเพื่อให้ไม่เป็นที่คลาแคลงใจของประชาชน ให้รู้ว่าประชาชนให้รู้ว่านี่คือจุดยืนของประชารัฐ <coughs> ออกแถลงการเลยว่าเราร่วมรัฐบาลนะ และโควต้าเราก็ทำตามระบบระเบียบขั้นตอนมารยาทนะ เรามี4โควต้ารัฐมนตรี แล้วก็รมว.ช่วยเราก็ส่งตามขั้นตามตอนคุณชัยวุฒิกำลังสื่อสารไปยังพรรคแกนนำรัฐบาลเพื่อไทยว่า เราทำตามมารยาทการเมืองจริยธรรมการเมืองขั้นตอนทุกขั้นตอนเป็นไปตาม นะครับ สิ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลควรจะทำและทำแบบชัดเจน ประกาศชัดเจนมากๆนี่แสดงความเหนือชั้น ว่าวันนี้ถ้าเราชัดเจน แต่พรรคแกนนำรัฐบาลดันไปตีท้ายครัวเรา คุณต้องรับผลกระทบ นะ ในความเสียหายที่มันจะตามมาให้ได้คุณเข้าใจใช่ไหม คุณเข้าใจใช่ไหมนี่แหละ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า ตอนนี้ นะ ประชาธิปัตย์ก็ยังหลุดโผ รัฐบาลยังไม่ตอบรับที่จะให้เข้าร่วมรัฐบาล ประชาธิปัตย์ก็เลยต้อง แดกแห้วไปก่อน นะครับ แดกแห้วไปก่อนประชาธิปัตย์ก็เฮี้ยนก็หือรือน้ำไหลหยดย้อยแล้วตอนนี้ นั่งรอแล้ว นั่งทางขารอแล้ว นะประชาธิปัตย์นั่งทางขาวันแล้ววันเล่ากูอยากจะได้เป็นรัฐมนตรีกูบุญกูจะมาถึงไหมนะบุญจะหล่นทับกูไหม นะกูจะตบัดสัตว์กับประชาชนไม่ใช่เรื่องสำคัญกูอ้างประชาชนว่าประชาชนยินยอม ประชาธิปัตย์นั่งทางฝันแล้วคืนแล้วคืนเล่าเขาก็ยังไม่มานะชวนเป็นพรรคร่วมรัฐบาลสักทีฝันแล้วฝันอีกวางแผนกันเป็นปี หักหน้านายชวนก็หักหักหน้านายนะบัญญัติก็หักนายจุรินทร์ก็หักก็ยังไม่ชวนอ้างประชาชนแล้วว่าประชาชนฉันทามติอยากให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลก็อ้างแล้วอ้างอีกนอนฝันทุกคืนก็ยังไม่มาชวนกูสักที <coughs> ทำไมไม่มาชวนนะ ก็บอกแล้วไงว่าตอนนี้ฟอร์มไม่มีแล้ว ตอนนี้ปัดไม่มีฟอร์มแล้วมาเถอะ มาชวนสักทีน้ำแห้งแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ย นะ พรรคเพื่อไทยไม่กล้าชวนครับ เพราะผมบอกแล้วว่ามารยาท ต่อให้กฎหมายไม่ได้บัญญัติแต่มันเป็นธรรมเนียมสำหรับพรรคการเมืองที่ควรเคารพกันถ้าวันนี้นะ พรรคร่วมรัฐบาลถือว่าเป็นพันธมิตรนะคุณหักกับเขาไปซะหมดนะ แล้วสมัยหน้าใครจะมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลให้คุณนะ ใครจะมาร่วมหัวจมท้ายกับคุณ เพราะถ้าคุณหักกันอย่างเงี้ย ไปตีท้ายครัวเขาอย่างเงี้ย สมัยหน้าใครจะมาร่วมรัฐบาลเดี๋ยวพอกูร่วมเสร็จปุ๊บไอ้พอพรรคกูมีการตั้งมึงก็ไปแต่งตั้งทำเอาพรรคกูแตกอีกผมถามว่าใครจะร่วม เอ้าจริงไหมล่ะเป็นคุณคุณเป็นพรรคการเมืองแบบนี้คุณจะร่วมไหม คุณชัยวัฒน์บอกผลประโยชน์ไม่ลงตัว ถูกต้องไหม นะ คือประเด็นเนี่ย ผมจะบอก ทุกคนเลย เวลาแม่งมันตกลงกันเนี่ยนะครับ มันตกลงกันได้หมดอะ แต่คุณเข้าใจไหม มันมีหนึ่งคำ ที่เราต้องจับจ้อง คือนายใหญ่ และคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าถ้ามาต้องมาทั้งตัว นั่นคือมาทั้งพรรค เพราะถ้าไม่มาทั้งพรรคคือมันผิดจริยธรรม มันผิดมารยาทการเมือง นะครับ คุณเข้าใจไหมอย่างธรรมนัส นายใหญ่บอกมาเนี่ยมาทั้งตัวนะ อย่ามาแค่ นะกระยอมกระยอมมาแค่กลุ่มคุณเข้าใจไหมเพราะถ้ามาแค่กลุ่มเนี่ยมันถือว่ามารยาทการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต่อไปในสมัยหน้าไม่มีใครกล้าเข้าร่วม นะรัฐบาลด้วย คุณเข้าใจใช่ไหมมันเลยถ้าใครแกะคำพูดนายใหญ่ นะแบบลึกซึ้งได้เนี่ยนะ คุณจะเดาคำพูดของนายใหญ่เลยนายใหญ่ดักในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของการตีท้ายครัวเขาเนี่ยโดยการบอกถ้ามาทั้งพรรคนะเรารับนะแต่ถ้ามากลุ่มๆเราไม่รับเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็ให้คนทำงานนักข่าวก็ถามว่าให้ใครก็ให้คนทำงานก็คือคุณธรรมนัสนั่นแหละ นะแต่นั่นหมายความว่าคุณธรรมนัสต้องกุมพรรคได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วมาทั้งพรรค คุณเข้าใจใช่ไหม มันก็เลยเป็นเนี่ยในเรื่องมารยาทการเมืองเนี่ยมันสำคัญ นะ ส่วนจะให้เก้าอี้ใครไปให้เก้าอี้ใครสำหรับรัฐบาลเนี่ย ให้ใครก็ได้เพราะเขายังไงเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วในโควต้าเหล่านั้น นะผลประโยชน์เหล่านี้จะไปตกเก้าอี้ให้ใครก็ได้ แต่ถ้ามึงมาแบบนี้พรรคเพื่อไทยจะโดนครหา ก็พูดกันไหนๆอ่ะเฮ้ย ผู้กอง ไปเอามาทั้งพรรคนะ อยากจริงๆใจจริงอยากได้ผู้กองนั่นแหละไม่ได้อยากได้บิ๊กป้อมหรอกแต่ผู้กองไปทำงานใหญ่เนี่ยเอามาทั้งพรรคได้ไหมไปจีบสันติได้ไหมเพราะยังไงเมียสันติพร้อมพัฒน์ก็อยู่กับผู้กองอยู่แล้ว คุณเข้าใจไหม ผมจะอธิบายยังไงให้ชัดเจนนะ คือมันเป็นการมารยาทการเมืองเขามองถึงสมัยหน้าว่าจะไม่มีพรรคไหนกล้าเข้าร่วมรัฐบาลกับเขาถ้าไปแอบตีท้ายครัวเขาทีหลังแบบนี้ นะครับ นะถ้า พวกเราแกะ คำกิริยาท่าทางนายใหญ่ได้ซึ่ง พลังประชารัฐก็เหมือนกับ ประชาธิปัตย์นั่นแหละก็ต้องเอานายชวนมาให้ได้ ก็ต้องเอาคุณจุรินทร์มาให้ได้ ถูกต้องไหม ถ้ามาก็ต้องมาทั้งตัวและหัวใจ นะครับ มันคืออย่างนั้น มันก็เลยไม่มีครม.สักทีทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเร่งด่วนมากๆต้องมีครม.และแถลงนโยบายให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ต้องแถลงนโยบายให้เร็วที่สุดนะแต่มันยังทำไม่ได้มันตกลงไม่ได้ มันติดตรงนี้ นะครับ มันติดตรงนี้ครับ นะ ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมครม.ไม่ออกมาสักทีไม่คลอดมาสักทีมันติดอะไรอยู่นะทำไมไม่ได้ครม.สักทีเพราะอะไรนี่แหละครับมาวิเคราะห์เจาะประเด็นเป็นฉาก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 ให้พวกเราคิดตามและให้พวกเราได้ประโยชน์จากจุดตรงเนี้ยว่าการเมืองเขาเล่นแย่งชามข้าวเขามีเทคนิคแย่งชามข้าวกันยังไง ก็ดีใช่ไหม เฟซบุ๊กคลื่นไม่ค่อยดีเนาะ นะครับ ลุงโทนี่คงสะใจ Facebook มันสัญญาณไม่ค่อยดีนะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ TikTok ผู้ชม 500-600 คนยังตรึงอยู่อ๋อ TikTok ค้างเหรอครับจริงป่ะ จริงไหม นะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยเนาะค้างใช่ไหม มีหน้าล่ะ เอาสัญญาณมาหรือยัง มาหรือยังแต่ Facebook อ่ะค้างแน่นอน นะ Facebook มาหรือยัง <coughs> มีสะดุด นั่นไง แม่ มันเป็นซะอย่างนี้แหละนะ TikTok ก็สัญญาณค้างใช่ไหมTikTok มาแล้ว นะครับสวัสดี FC ทุก